อนิจจา สังขาราชาวเราเอ๋ย อยู่ได้ไม่นานเลย ต้องขาดดิ้นสิ้นชีวี เห็นกันอยู่ลาดลาด แล้วมาตาช่องน้อยนี้ ทิ้งข้างหลังนั่งโศกี มิได้มีวันกลับมา น้อยหรือมัจจุรา